สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับสรุปข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเผาในที่โล่งนะครับซึ่งจัดทำโดยกระทรวงมหาดไทย ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับการเผาในพื้นที่ข้างถนนนะครับลองมาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการเผาในพื้นที่ข้างทางหรือถนนเนี่ยนะครับก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ วงเล็บ 1 การดำเนินมาตรการตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 นะครับ ในพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 130 ได้บัญญัติไว้ห้ามมิให้ผู้ใดเผาหรือกระทำการด้วยประการใดๆภายในระยะ 500 เมตรจากทางเดินรถอันเป็นเหตุให้เกิดควันหรือสิ่งอื่นใดในลักษณะที่อาจทำให้ไม่ปลอดภัยแก่การจราจรในทางเดินรถนั้นกรณีผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทตามมาตรา 152 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับในวงเล็บ 2 การบังคับใช้พระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 เมื่อพบการกระทำความผิดเจ้าพนักงานจราจรมีหน้าที่แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการเปรียบเทียบปรับหรือว่ากล่าวตักเตือนตามมาตรา 145 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับและนี่ก็คือในเรื่องของการเผาในพื้นที่ข้างทางหรือข้างถนนนะครับกรณีมีผู้กระทำความผิดเนี่ยอาจต้องโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทต่อมาเป็นเรื่องของการเผาในพื้นที่ป่าไม้การเผาในพื้นที่ป่าไม้เนี่ยอาจเป็นความผิดตามกฎหมายหลายฉบับดังนี้ 4.1 ความผิดตามมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน 25 ไร่ผู้กระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทตามมาตรา 72 ตรีแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ 4.2 ความผิดตามมาตรา 38 และมาตรา 42 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2535 ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว 4.3 กรณีเผาป่าไม้ในพื้นที่กฎหมายกำหนดให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติเป็นความผิดตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ.
2507 ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท และถ้ากระทำความผิดเนื้อที่เกิน 25 ไร่ หรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่ไม้สัก ไม้ยาง ไม้สนเขา หรือไม้หวงห้ามประเภทขอ ตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ หรือไม้อื่นที่เป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน 20 ต้นหรือท่อน หรือรวมปริมาตรไม้เกิน 4 ลูกบาศก์เมตร หรือต้นน้ำลำธาร หรือพื้นที่ชายฝั่ง ผู้กระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาท ตามมาตรา 31 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ 4.4 กรณีเผาป่าไม้ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ เป็นความผิดตามมาตรา 16 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศ 2504 ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา 24 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ โดยกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยนะครับได้กำหนดพนักงานเจ้าหน้าที่ให้มีอำนาจเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายไว้เป็นการเฉพาะ โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายเนี่ยอาจเป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งนี้ตามที่รัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายประกาศกำหนด กรณีมีการกระทำความผิดฐานเผาป่าไม้ ซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน โดยรัฐเป็นผู้เสียหาย พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายมีหน้าที่ร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ได้ทั้งพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งการกระทำความผิดกรณีการเผาในพื้นที่ป่าไม้ เป็นความผิดอาญาคดีเกี่ยวกับป่าไม้ ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอมีอำนาจตรวจสอบกำกับดูแลการสอบสวน โดยสามารถเรียกสำนวนการสอบสวนมาให้คำแนะนำหรือเร่งรัดการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวนให้เป็นไปโดยชอบได้ หรือกรณีที่คดีเกิดขึ้นเป็นคดีสำคัญ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอมีอำนาจเข้าควบคุมการสอบสวน เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนได้ นอกจากนี้หากเป็นกรณีพนักงานฝ่ายปกครองได้จับกุมหรือร่วมในการจับกุมในคดีการกระทำความผิดเกี่ยวกับป่าไม้ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอก็มีอำนาจเข้าควบคุมการสอบสวน โดยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนได้เช่นกัน ทั้งนี้ตามข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยระเบียบการดำเนินคดีอาญา พศ 2523 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันข้อ 12 ประกอบกับหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนมากที่มท 0207/ว 981 ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 2532 นะครับ และนี่ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเผาในที่โล่งนะครับ ซึ่งจัดทำและสรุปข้อกฎหมายโดยกระทรวงมหาดไทยครับสำหรับในรายละเอียดกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ